สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ช่องอาร์นิคีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมาเลเซียวันอาทิตย์นะครับ มาเลเซียเมื่อวานนี้ มาเลเซียเด่นยังเดินสองรอบมาแล้วนะครับ แต่ยังเจาะไม่เข้านะครับ มาเลเซียยังเจาะไม่เข้า เมื่อวานตัวฟันเก้ามานะครับ มีเก้าห้าครับ มาเก้าสี่ก็ต้องกราบขออภัยนะครับ โอเคครับ มาเลเซียส่งท้ายวันอาทิตย์นี้นะครับ มาเลเซียเด่นนะครับ เด่นห้าเจ็ดครับผม เด่นห้าเจ็ดชอบเจ็ดมากกว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขารูดขาวิ่งจัดเจ็ดนะครับ ถ้าวิ่งสองตัวเอาห้าเจ็ดผมไปวิ่งบนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าคุณเล่นตัวเดียวเจ็ดก็ต้องเอาเจ็ดไปวิ่งบนและรูดล่างนะครับผม โอเคครับ มาเจาะกันครับ เจาะห้าเจ็ดครับ หกเจ็ดครับ แปดเจ็ดครับ แล้วก็ สี่ห้าครับ หกห้าครับ แปดห้าครับ อ่าครับ หลักร้อย หลักร้อยผมชอบ ห้ากับเจ็ดเลยอ่ะ ไอ้ห้ากับแปด หลักร้อยผมชอบห้ากับแปดนะ หลักร้อยผมชอบห้า ผมวันนี้ผมชอบเลยห้าเจ็ดแปดอ่ะ ผมจะบอกห้าเจ็ดแปด แต่ผมจับ ห้าเจ็ดยืนพื้นไว้ก่อน ผมชอบห้าเจ็ดแปดเลย ผมเคยเอามาวินครับ ห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดแปด เห็นไหม มันมีในตัววินสองตัว สามตัวที่ผม ไอ้สองตัวที่ผมเจาะ หลักร้อยอ่ะ ผมว่าวันเนี้ยส่วนตัวผมว่าชอบห้าเจ็ดเม็ดเดียวนะครับ ห้าเจ็ดเม็ดเดียว ห้าเจ็ดแปดก็เป็นได้นะ วันนี้ห้าเจ็ดแปด มาสาม ตัวฟันเจ็ดนะครับ ผมเจ็ด ชอบเจ็ดห้า ชอบเจ็ดห้าครับ เจ็ดห้าแปด อาจจะแตกก็ได้นะครับ อาจจะแตกสามตัวก็ได้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ลองพิจารณาดู มาเลเซียมันก็ถือว่าเป็นหุ้นที่เดิน เป็นลอตโต้อีกลอตโต้นึงที่เดินสวยงามเหมือนกันนะครับ มีหลุดไปแค่รอบวันที่แปดสามเจ็ดศูนย์นะ หลุดหลุดไปรอบเดียวดังนั้นก็คือเดิน เดินสองตัวเดินมาตลอด แล้วก็เจาะ ก็ยังสวยงามอยู่ครับ ตัวฟันมา เอาง่ายคือตัวฟัน ตัวฟันไม่เคย แทบจะไม่หลุดเลยครับ ตัวฟันเนี่ยนะ บางครั้งมาตัวรองด้วย มาคู่กันด้วย อย่างน้อยก็ลองพิจารณาดูก็ได้นะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองตามท่านอื่นกันเนาะ ผมก็เป็นแนวทางให้อีกช่องนึงนะครับ โอเคนะครับ ขอให้รวยมาเลเซียวันอาทิตย์นะครับ ขอให้รวยมาเลเซียวันอาทิตย์ เจอกันอีกทีก็คงเป็นมาเลวันพุธนะครับ วันพุธหน้าเลย โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ จากช่องอาร์นิคีครับ ขอให้รวยๆทุกท่านนะครับ วันนี้ลงลาวพัฒนาไว้เรียบร้อยนะครับ โปรดติดตามได้นะครับ สำหรับอ่าสำหรับขานิเคอิต้องขอประทานอภัยนะครับ นิเคอินิเคอิวันจันทร์หยุดนะครับ เจอกันวันอังคารนะครับ แต่ยังมีจีนฮั่งเสง แล้วก็พวกสามรัฐกลางคืนให้รับใช้อยู่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอให้รวยๆทุกท่านครับ